มาดูต่อครับที่ทางไทยพาณิชย์ครับเขาก็ออกมาตรการด่วนนะครับเพื่อดูแลลูกค้าที่ประสบปัญหาอุทกภัยในภาคใต้ด้วยการพักชำระหนี้แล้วก็ลดดอกเบี้ยนาน 6 เดือนครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับออกมาตรการช่วยเหลือเร่งด่วนแก่ลูกค้ารายย่อยและผู้ประกอบการธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้โดยลูกค้าบุคคลนะครับสำหรับสินเชื่อที่อยู่อาศัย 1 จะมีการพักชำระหนี้สูงสุด 3 เดือน 2 จะลดดอกเบี้ยสูงสุด 100% ของอัตราดอกเบี้ยเดิมภายในระยะเวลาไม่เกิน 3 เดือน 3 ครับจะขยายระยะเวลาการผ่อนชำระสูงสุด 5 ปี สำหรับสินเชื่อรถยนต์ครับธนาคารก็มอบความช่วยเหลือได้แก่ 1 พักชำระหนี้สูงสุด 3 เดือน 2 ขยายเวลาในการผ่อนชำระสูงสุด 3 เดือน ส่วนลูกค้า สินเชื่อธุรกิจเพื่อผู้ประกอบการหรือว่า SSME นะครับ 1 จะมีการพักชำระหนี้สูงสุด 3 เดือนครับ 2 คือลดอัตราดอกเบี้ยสูงสุด 100% ของอัตราดอกเบี้ยเดิมภายในระยะเวลาไม่เกิน 3 เดือน 3 ขยายระยะเวลาการผ่อนชำระสูงสุด 3 ปี ลูกค้าธุรกิจ SME นะครับ 1 จะมีการพักชำระเงินต้นสูงสุดนาน 6 เดือน 2 การพักชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยไม่เกิน 3 เดือน 3 จะช่วยเพิ่มวงเงินหมุนเวียนชั่วคราวสูงสุด 20% ของวงเงินหมุนเวียนเดิมและไม่เกิน 10 ล้านบาท 4 ครับวงเงินกู้สำหรับปรับปรุงซ่อมแซมหรือว่าซื้อทดแทนทรัพย์สินของกิจการที่เสียหายสูงสุด 20% ของวงเงินเดิมและสูงสุดไม่เกิน 10 ล้านบาท สำหรับลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่นะครับธนาคารก็ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลลูกค้าเนี่ยติดต่อประสานงานแล้วก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ตามความเหมาะสมของธุรกิจแต่ละรายนะครับโดยลูกค้าที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ตามประกาศของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็สามารถแจ้งความประสงค์เข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มีนาคมปีหน้าเลยนะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดได้ที่สาขาของธนาคารหรือโทรสอบถามที่ SCB Call Center 027777777 ก็ได้ครับ
เป็นอีกหนึ่งความช่วยเหลือนะคะที่ทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ส่งต่อให้กับลูกค้าในช่วงที่ประสบปัญหาละค่ะ